คราวนี้ต่อมาเราจะมาทำข้อความนะครับที่แสดงอยู่บน <coughs> ภาพ Timelapse นะครับ อันนี้เป็นภาพ Timelapse ที่เราทำไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอเวลาแสดงผลแล้วมันจะเป็นภาพที่ก้อนเมฆเนี่ยวิ่งเร็วๆนะครับ แต่ทีนี้เราจะเอามาทำเป็นภาพหน้าปกนะครับ แล้วเราก็จะมีข้อความ <coughs> อยู่ที่หน้าปกนะครับ ถ้าเราทำข้อความลงไปธรรมดานะครับ มันจะถูกไอตัว Timelapse ตัวนี้ขึ้นมาบังนะครับ สมมุติว่า เราสร้างข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับ ที่จะทำเป็นตัวข้อความหรือว่าเป็นชื่อหนังสือนะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องทำให้ตัวข้อความตัวนี้นะครับ กลายเป็นสไลด์โชว์ก่อนนะครับ วิธีการก็คือเราดีไซน์ข้อความแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ใส่เอฟเฟกต์นิดนึงนะครับ เป็น drop shadow นะครับ drop shadow เสร็จแล้วเราก็แปลงให้ข้อความตัวนี้กลายเป็น object state นะครับ คลิกที่ object state แล้วก็ create object state ขึ้นมาแบบนี้นะครับ state ที่ 1 state ที่ 2 เนี่ยสร้างขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เสร็จแล้วในช่อง single state ตัวนี้นะครับ คลิกครั้งหนึ่งให้กลายเป็น multi state นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ folio overlay นะครับ แล้วก็สั่งให้มันเป็น slide show นะครับ slide show แล้วก็ติ๊กตัวนี้ auto play นะครับ แล้วก็เป็น loop นะครับ ก็แค่นี้ครับ โดยที่จริงๆแล้วมันก็จะเปลี่ยนแต่ว่าภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 มันเหมือนกัน มันก็เลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองพรีวิวดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ภาพ Timelapse ก็จะวิ่งไปโดยที่ตัวหนังสือก็เป็นไงครับ ก็ยังคงอยู่ นะครับ ยังคงแสดงด้วยนะครับ นี่ก็เราก็มาประยุกต์ทำเป็นภาพหน้าปกได้นะครับ